เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เชี่ย ตกใจเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปนะจ๊ะ คืออะไรอะทุกคน ทำไมมันขึ้นมาไวอย่างเงี้ย ตกใจมากเลยอะ โอ้โห มาให้เล่นไปสัก 2-3 ตาเลย เสร็จแล้วก็ไปนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยค่ะในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ ทุกคนก็วันนี้เรามาเจอกันในเกม Hot Pot นะคะ หม้อไฟร้อนรู้สึกหิวเลย อ๋อฮอหิวเหลือเกิน ยกเลิก
来来来，快来吃噻！
วันนี้นะคะเรามากันในทุน 5,555 บาทนะคะ ก็ ไปปรับเดิมพันกันเลย ก็ขอเป็น 5 บาทก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
你哈去干子？
คูณ 4 คูณ 6 และก็คูณ 9 นะคะ ไป 10 หมุนกันเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
你玩
เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เชี่ย ตกใจเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปนะจ๊ะ คืออะไรอะทุกคน ทำไมมันขึ้นมาไวอย่างเงี้ย ตกใจมากเลยอะ โอ้โห มาให้เล่นไปสัก 2-3 ตาเลย เสร็จแล้วก็ไปนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ ไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย สวยดีพี่น้อง เสร็จแล้วก็ไป โอ้โห ทุกคนไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง ไปออกเถอะ แม่ง โอ้โห 401 บาทนะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปนะจ๊ะ โอ้โห เฮ้ย แกมันจะปังปุยมุยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน สวยดิ โอ้โห แทบไม่กล้าเล่นแล้วอะไอ้ซาด ทุกคนไปแบบ10 บาทกันเลย ขอ10หมุนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะทุกคน โอ้โห สวยดี ไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะ เน้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นค่ะ รู้สึกหิวจังเลยตอนนี้849 บาทนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปนะจ๊ะ ไปต่อเลยจ้า โอ้โห หิวว่ะ สัตว์802 บาทนะคะทุกคน โอ้โห ปังไม่ไหวเลยทุกคน ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า โอ้โห ทุนมา 555 บาท เล่นไปไม่กี่ตา 4,200 อะทุกคน ปล่อยเกมหรือเปล่า ปล่อยของหรือเปล่า ก็เกมนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะทุกคน ก็โอ้โห เห็นแล้วแบบ ว้าว อะไรขนาดนี้เลยเหรอ ก็โอเคค่ะ ก็ยังไงชอบไม่ชอบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคน ก็จะนำไปปรับปรุงและแก้ไขนะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรา เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะ วันนี้หวานใจพาปั่นขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Summer.